นี่เป็นคลิปแรงงานต่างด้าวกว่า เจ็ดร้อย คนครับรวมตัวประท้วงปิดทางเข้าออกโรงงานของกลุ่มทุนจีนในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะหมู่ที่ สิบสาม ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีหลังไม่รับค่าแรงนาน สอง เดือนจนกลับห้องพักไม่ได้เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้ามรถส่งของเข้าออกจนกว่าจะมีการเจรจายอมเปิดทางให้เฉพาะชาวไทยเท่านั้นเหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ยัง น้ำมันเลยทำไม่ได้จ้ะ เนี่ยเนี่ยนะ รถปูนเป็นสิบคันออกไม่ได้
ไปเทข้างในไอ้มันก็ไล่คนจีน
ครับ
ไม่มีคน
เนี่ยสองสามปีบ้างเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทำใจไหม ทำใจเปล่า เราขับรถใช่ไหม ไม่มีไม่มีไม่รู้เลย
ทั้งนี้ครับจากการเจรจาเบื้องต้นนายทุนจีนจะขอจ่ายเงินให้กับแรงงานชาวพม่าไปก่อนคนละห้าร้อยบาทแต่ถ้าว่าแรงงานไม่ยอมจะให้จ่ายเงินเดือนที่ค้างอยู่ทั้งหมดและยังคงปิดทางเข้าออกพื้นที่ก่อสร้างไม่ยอมให้นายทุนชาวจีนและหัวหน้าคนงานออกไปด้านนอกแต่อย่างใดจะอนุญาตเฉพาะคนไทยเท่านั้นซึ่งทางด้านหัวหน้าไซต์งานชาวพม่าเผยว่าคนงานเรามีหลายชุดประมาณเจ็ดร้อยคนเงินค่าแรงไม่ออกมาสองเดือนแล้วคนงานบางคนไม่มีข้าวจะกินวันนี้ก็เจรจากันยังไม่ลงตัวและไม่ได้คำตอบจากโรงงานก็ยังคงประท้วงกันต่อไปพนักงานมี เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คนทุกคนไม่ได้ค่าแรงแต่ต้องทำงานทุกวัน